สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานแพทยศาสตร์สี่เนาะเรามาดูละครเวทีของน้องๆคณะแพทย์กันเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยชื่ออะไรแล้วเมื่อกี้รับบทเป็นตัวละครอะไรบนเวทีคะ
ชื่อเนิร์ดนะคะ เป็นบลูเบลค่ะในละครเวทีค่ะ
ที่มีกิจกรรมให้ทำก็คือนี่ เราเป็นคนที่ไหน
คนอีสานอยู่แล้วค่ะ คนอุดรค่ะ
แสดงว่ารู้เกี่ยวกับภาษาอีสานอย่างแน่นอน วันนี้เรามีสองกระติบก็คือ อี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์สองคุณจะเลือกอันไหนคะ
เอาหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยแบบง่ายๆเนาะเบเบ
คำว่า ห้อง
คำว่าฮ้องค่ะ มันอ่านว่าฮ้องค่ะ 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 ฮ้องแปลว่า
แปลว่าร้องหรือเปล่าคะ
อ่าแปลว่าร้อง
ฮ้อง แปลว่า ร้อง ตัวอย่างเช่น ฮ้องแฮงแฮงขึ้นฟ้าพู้น หมายความว่า ร้องดังดังขึ้นไปบนฟ้า
ขอประโยคนึงมีคำว่าฮ้อง
อย่าห้อง
ย่าห้องแปลว่า
อย่าร้อง
แล้วรู้คำอื่นอีกไหมคะ
โอ้ยรู้เยอะเลยค่ะ เป็นคนพูดอีสานบ่อยแล้วบอกรู้อยู่จ้าบอกรู้อยู่จ้า
อ่าสวดสวดค่ะสวดสวด